นายสายมณีวรรณเนาะ หรือว่าลุงสาย อยู่บ้านกิ่วแลน้อยครับ หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านแม่อำเภอสันป่าตอง อยากจะแนะนำ ชิ้นงานที่ผมมีความภูมิใจ เริ่มต้นจากงาน ชิ้นนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากภาพนี้เลยนะครับ งานชิ้นนี้ มันเริ่มต้นมา ผมก็หาไม้มาเนาะ ไม้นี่มันเป็นไม้ธรรมชาตินะครับเป็นไม้เก่า เป็นจากต่อไม้ครับ หมายความว่าไม้ที่มันเอาไปเลื่อยเอาไปอย่างนี้จะมาได้แล้วครับเพราะว่าไม้นี้มันเป็นสภาพไม้เก่าเนาะ ข้างในมันจะกวงครับ เป็นมีก้าขึ้นมานี่เขาจะมาเนี่ยอย่างดังนี้เนาะ ก็เลยมา ได้จินตนาการขึ้นมาจะลองแกะเป็นภาพกินรีนะครับ งานชิ้นนี้นี่ผมทำมาเริ่มลงมือเมื่อปี 46แล้วครับเนี่ย ได้มาห่วมเมื่อปี ก็จะ3 ปี ได้3 ปีแล้วแต่ข้าพเจ้าว่าผมจะทำการงานชิ้นนี้ชิ้นเดียวข้าพเจ้านะ หมายความว่างานแบบนี้มันเป็นงานจินตนาการครับ มันงานชิ้นงานแบบนี้มันเป็นงานจินตนาการที่เราจะต้องได้คิดได้ทำ บางครั้งนี่เราทำไปเราจะมุ่งไปให้มันสำเร็จกำเดียวนี่ มันจะมีพูดง่ายๆว่า มันจะตึกอะ เนาะมันจะตัน <laughs> แล้วงานชิ้นต่อไปนี่ก็เป็นภาพของ มัจฉากับหนุมานครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของ รามเกียรติ์ เรื่องรามเกียรติ์ ครับ อันนี้ก็มันเหมือนกันนะครับเป็นภาพเป็น คล้ายๆว่ามันเขาก็สร้างจินตนาการขึ้นมาเหมือนกัน ก็ต้องได้ทำตัวไม้เนาะ เรื่องของภาพนี้ก็มันมาจากเรื่องรามเกียรติ์ กับหนุมานและมัจฉา มัจฉานี่มัน เป็นลูกของทศกัณฐ์ เรื่องของเรื่องมันมีว่านางสุพรรณมัจฉานี่เป็นลูกของทศกัณฐ์ และหนุมานนี่เป็นทหารของพระราม ทีนี้มี นี่ครับ ทีนี้มี เรื่องของเรื่องมันมีว่ามายราช มันลักเอาพระรามลงเมืองไปเมืองบาดาล เรื่องนี้หนุมานก็ไปตวยหาพระราม ไปตวยหาพระรามจะต้องลงไปเมืองบาดาลครับ ก่อนจะลงเมืองบาดาลไปได้นี่มันจะต้องไปฝ่าด่านของนางสุพรรณมัจฉาเพราะว่านางสุพรรณมัจฉานี่เป็นลูกของ ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็ มาวกไว้ หนุมานลงไปก็ต้องได้จองถนนเพราะฮ้องว่าตอนนี้เป็นหนุมานจองถนนครับของเรื่อง ครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพ ก็กินนารี กินนารีเหมือนกันแต่นี่จะเป็นกินนารีมโนราครับ มาเหมือนกินนารีภาพแรกตะกี้นะ อันนี้เป็นกินนารีมโนรา เป็นภาพผสมครับผสม เป็นป่าเป็นวิวเป็นป่าเป็นธรรมชาติ อันนี้ก็เป็นภาพจะว่าไปก็ มันจะจินตนาการแต่ก็ไม่ใช่มันเป็นภาพธรรมดาธรรมดานะครับเนี่ย มันเหมือนกับภาพที่สองภาพที่พี่มา อันนี้เป็นกินรี อันนี้เป็นกินรีไทย ภาพตะกี้นี่มันเป็นภาพกินรีมโนรานั่นเอง อันนั้นจะมีไม่ถอดปีกถอดหางได้แต่กินรีนี่มันเป็นกินรีไทยกินรีตั้งในวรรณคดีตั้ง ไว้ตั้ง เป็นสัตว์หิมพานต์สัตว์ในป่าหิมพานต์ อันนี้ก็เป็น นางสุพรรณมัจฉานะครับต่อเนื่องมาจาก นางสุพรรณมัจฉากับหนุมานเมื่อกี้นะ อันนี้หนุมานมามีครับ ตอนนี้ภาพนี้ หนุมานมามีกับนางสุพรรณมัจฉากับลูก อันนี้ลูกนะครับนี่เป็นมัจฉานุครับเนี่ย นี่มันกับลูก ตอนนี้ได้กับหนุมานเรียบร้อยแล้ว มีลูกกับหนุมานหนึ่งคน คือมัจฉานุนี่ครับ มัจฉานุ ยังไม่ได้แกะแน่ ภาพนี้ก็เป็นภาพในเรื่องของรามเกียรติ์เหมือนครับนี่นะ นี่มันเป็นราชรถ ราชรถมีพระลักษณ์พระราม หมู่นี้ก็เป็นพลลิงเป็นหนุมานหนุมานอยู่ตั้งหน้าหมู่นี้ก็เป็นพลลิง อันนี้มันเป็นภาพเป็นแผ่นนะครับนี่เป็นแผ่นภาพ อันที่สำเร็จก็มี อันนี้มันเป็นเรื่องของรามเกียรติ์นะครับเนี่ย อันนี้มันจะเข้าคู่กับมันทศกัณฐ์วะ จริงๆมีสองทัพเขาจนกันนะเนี่ยเขารบกันนะเนี่ย กับงานบ้านเฮาเนี่ยกัน เขาแกะแล้วก็ขายแกะแล้วก็ขายอ่ะโอ้ใจระบบมีข้อแท้ อันที่มันหมดแล้วด้วยเนี่ยนะเนี่ยพอมีโชว์เมื่อมาใหม่ๆมันมีสักอย่างนะแกะ
ค่ะก่อนที่เราจะกลับไปนะคะ เราก็ต้องคงขอขอบคุณลุงสายนะคะ ที่ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าให้พวกเรานะคะได้ดูนะคะ แล้วก็งานพวกนี้เนี่ยก็คงจะได้อนุรักษ์เอาไว้ณที่นี้นะคะ แล้วก็ต่อคนรุ่นต่อๆไป ขอบคุณลุงสายมากค่ะ